ใครโทรมาวะ ฮัลโหล เอออยู่ไหนวะ รอนานแล้วนะเนี่ย เออเร็วๆเลยอยู่ข้างสระน้ำมึงรีบๆมาเลย ไม่มาพรุ่งนี้เลยเหรอครับไอ้คุณชาย
มาช้าก็ดีกว่าไม่มาสิ
หรอ
ไปเถอะ
ไปไหน
แต่ปากมึง
เฮ้ย
แจมแจดมแจมว้าวแม่บัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร นี่ปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลากเลือนจะกลับบ้าน
ก็หลุดว่ะ เซ็ง
โซ่ขับล้อเมื่อหลุดออกมาแล้วเพื่อนๆคงอยากจะรู้ว่าเราจะมีวิธีแก้ไขปัญหาอย่างไรและเราจะทำอย่างไรให้เครื่องยนต์ของเรานั้นยังคงปลอดภัยอยู่
ผมคิดว่ามีวิธีเดียวครับ
อะไรครับ
เข้าอู่ครับ
ครับผมมีความคิดดีนี้ครับ ผมคิดว่า
อะไรครับ
แต่ แต่ผมว่าเข้าอู่ก็ดีนะครับแต่ถ้าอู่อยู่ไกลเราก็มีวิธีเดียวคือ จู้ ไป โอ้ยเหนื่อยนะเว้ยแล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมดเนี่ย เพื่อนเราอะ
มาไปก่อนเนอะ
เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนได้ไงวะเฮ้ยกลับมาโอ้ย
เข้าเรื่องกันดีกว่าเลย
โอ้ และ เมื่อเรานะครับจูงไปถึงร้านแล้วช่างจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมได้ในสารคดีสั้นชุดพิเศษในตอน
โซ่ขับล้อ
เศษเหล็กแห่งพลังขับเคลื่อนได้เลยครับ ครับผมหลังจากที่เราสี่คนนะครับ อาจจะสี่คนนะครับที่ช่วยกันจูงมานะครับในที่สุดเราก็ มาถึงร้านแล้ว
ครับเราเข้าไปดูกันเลยครับว่าเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรครับ
ครับผมไปเลยครับ
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ประแจวงแหวน สอง คีม ขั้นตอนการปฏิบัติงาน หนึ่ง ตั้งขาตั้งคู่ของรถจักรยานยนต์ที่ต้องการซ่อม สอง แกะฝาครอบโซ่รถจักรยานยนต์ออกโดยใช้ประแจวงแหวน สาม ใช้คีมบีบกิ๊บล็อกโซ่ออกมาและถอดโซ่ออกจากกัน สี่ จัดโซ่ที่หลุดออกมาให้เข้าล็อกกับเฟืองของรถจักรยานยนต์ ห้า นำโซ่มาใส่เข้าด้วยกัน หก ใส่กิ๊บล็อกโซ่และใช้คีมหนีบให้เข้าล็อก เจ็ด ปิดฝาครอบโซ่รถจักรยานยนต์และใช้ประแจวงแหวนขันน็อตให้แน่นพอสมควร
คุณลุงครับอยากจะถามเกี่ยวกับสาเหตุของอาการโซ่หลุดนะครับว่ามันมีสาเหตุเกิดจากอะไรอย่างครับ
เกิดจากเราบ่มันพอดูแลรักษามัน ถึงเวลาคล้ายๆว่า มันยานแล้วเราบ่ไปตั้งมันไง แล้วก็สภาพ การใช้งานของแต่ละคนมันบ่เหมือนกันบางครั้งก็ขี่เลี้ยวกระชากผ่องอาจจะหลุดได้อีเนี่ย
ครับ
โซ่มันอาจจะซึกตัวเองตัวเอง
โอเควิธีการดูแลรักษาของโซ่ของเขาเลยครับ ว่าเขามี
ถ้ามันมีอาการดังนิดๆน้อยๆเขาก็ เช็คพอโซ่ถ้ามันโซ่ยานเขาก็ตั้ง
ผม
แล้วก็มันหยอดน้ำมันโซ่บ่ดีฮื้อโซ่แห้ง
ครับแล้วตอนนี้เราก็ ทำ
โอ้เสร็จแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
สำเร็จแล้ว
โอ้เราก็พร้อมที่จะเดินทางเที่ยวกันต่อแล้วนะครับ ผม
โซ่ล้อรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับเราควรหมั่นตรวจเช็คนะครับอย่างสม่ำเสมอเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนครับ
ใช่นะครับและเมื่อเราเกิดปัญหานะครับเราก็ควรรู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับเพราะว่าถ้าเรารู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแล้วนะครับเราก็จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไปนะครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมพวกเรานะครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
แจมแจดมแจมว้าวนึกบัดนาวนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม แจมแจดมแจมว้าวและบัดนา
ไม่หัว
วนั้นโดนใจ เล่นสวยไม่ยอมฟังใคร
เราควรหมั่นตรวจเช็คตามที่ศูนย์บริการ
มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอนี่ก็ดึกแล้วน้อยอยากขอเป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมละเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม